สวัสดีครับ อยู่กับ Nutty จะพาไป ไม่ได้อัดคลิปนานแล้ว อัดซะหน่อยเดี๋ยวคนลืมนะครับ วันนี้ ซื้อไม้ pot มา อันนี้เป็น Mammillaria schiedeana นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า แมมขนนกเหลืองนะครับ อันนี้เป็นไม้ยอดฮิตนะ ขายง่ายออกดอกเก่งนะครับ เนื่องจากผมผลิตไม่ทันแล้วนะครับ ก็เลย F ไม้ของคุณประภัสสรมานะครับ เป็น pot แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาแยกใส่กระถางเดี่ยวนะครับแล้วก็ ตั้งใจว่าคงน่าจะขายได้ประมาณสักสิ้นปี พอดีนะรากก็คงเดินดีพอดี ไม้คุณประภัสสรนะครับ ก็โอเคนะ หัวกลมแน่นดี อันนี้เป็นลักษณะของการโรยเมล็ดมานะครับ เห็นเลยแล้วก็ โรยพอดีนะครับ ก็จะแน่นแบบนี้นะฮะนี่ ก็ลองทักไปสอบถามดูได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ที่อยู่ไว้ให้ขึ้นเขาเรียกอะไรนะ พิกัดเหรอ นั่นแหละ เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ข้างล่างคลิปนะครับ ทีนี้ ข้อแตกต่างระหว่างมือใหม่กับมือเก่าเนี่ยครับ ผมมานั่งนึกดูนะ มันจะมีอยู่ 2-3 อย่าง สมมติถ้าเกิดมือใหม่ได้ pot แบบนี้มาใช่ไหม หลังจากได้มาแล้วเนี่ยเขาก็จะรีบเอาออกจาก pot เลย แล้วก็เปลี่ยนกระถางเลยไหมอะไรเงี้ย ออกมาปุ๊บเขาบอกให้ตัดรากก็ตัดแล้ว ตัดรากเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนดินวันนั้นเลยรดน้ำวันนั้นเลย ถ้าถามว่ารอดไหมมันก็รอดนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ เปอร์เซ็นต์รอดเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็ทำอย่างนั้นแหละ มันก็รอดบ้างตายบ้างนะครับ แต่พอเลี้ยงไม้นานๆเข้าเนี่ย พอเริ่มไม้เริ่มเยอะเนี่ย เราอาจจะไม่ได้มีเวลาทำแบบนั้น แล้วปรากฏว่ามันรอดเยอะ สาเหตุที่รอดเยอะนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างมือใหม่กับมือเก่าเลยนะ เวลาเขาได้ pot แบบนี้มานะครับ ทางคนขายเนี่ยเขาจะอดน้ำมาแล้วระดับหนึ่ง นะครับ เพื่อให้ pot มันแห้ง เวลาส่งเนี่ย มันจะได้ ไม่เน่านะครับ แล้วพอเวลามาถึงบ้านเราเนี่ยอากาศ ที่ปลูกเราไม่ได้เหมือนของเขานะครับ ผมก็มักจะวางทิ้งไว้อีกอาทิตย์หนึ่งอันเนี้ย วางได้สัก 4-5 วันละ แล้วก็มาถึงเนี่ยก็ไม่รดน้ำก็อยู่อย่างนี้เลยนะครับ ก็ 4-5 วันมาแล้วก็ดินก็คงจะแห้งเต็มที่ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็คือวันเนี้ย ผมจะเอามาแยกเป็นต้น นะครับ อาจจะตัดแต่งรากนิดหน่อย แล้วก็วางผึ่งลมไว้อีก 4-5 วัน มันไม่ตายหรอกครับ เพื่อให้แผลมันแห้งนะครับ จากนั้นเนี่ยพอ 4-5 วันแล้วเนี่ยค่อยปลูก นะ พอปลูกไปแล้วเนี่ยอีกสัก 2-3 วันค่อยรดน้ำมันอยู่ได้ครับ บางสวนเนี่ยพอเขารื้อเสร็จใช่ป่ะวางไว้นะ เป็นเดือนกว่าจะปลูกอ่ะมันอยู่ได้ ถ้าแห้งๆอ่ะมันรอดครับแต่ถ้า รีบรดน้ำอะไรเงี้ย เน่าไม่รู้นะอันนี้ก็เตือนไว้นะครับอันนี้คือเป็นวิธีที่ทางผมใช้แบบนี้นะครับแล้วก็ สวนของอาจารย์อรชรนะสวนจังโก้ที่เขา ให้เคล็ดลับวิชาผมมานะก็ผมก็ไปคู่พักรักจำเข้ามานะครับ ก็ทำแบบนี้แหละไม่ต้องรีบเน้นแห้งๆไว้ก่อนยังไงก็รอด ยิ่งไม้ตระกูลแมมพวกนี้นะครับ ต้องแห้งๆอ่ะถ้าไม่งั้นอ่ะมัน เน่าง่ายมาเดี๋ยววันนี้เรามาดู กันว่าไม้ของคุณประภัสสรที่เลี้ยงเป็นไม้ pot เนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะครับหลังจากถอดออกมานะ ซึ่งการทำแบบนี้เราก็จะได้เห็นนะครับว่า pot ที่เขาใช้เพาะเมล็ดเนี่ย เขาผสมดินอะไรยังไงด้วยนะมาเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็ จะขออนุญาตคว่ำเลยเพราะมันแห้งมากแล้วนะครับ โอ้ยไม่เคยเจอ ใช้ฟองน้ำรองเลยแฮะส่วนนี้ ไม่เคยเจอ ฟองน้ำเสร็จนะครับ รองด้วย ถ่านอีกทีหนึ่ง ขมุกขมัวดำนิดหน่อย เห็นไหมเนี่ย อ่ะดูแต่อันนี้แล้วกัน นี่ครับหลังจาก ได้อย่างนี้แล้วนะครับ คือถ้าดินมันไม่แห้งอ่ะมันจะแยกออกยากนะครับแล้วมันจะทำอย่างนี้ไม่ได้เลยต้องใจเย็นนะครับรอให้ดินแห้งจริงๆก่อน นะครับ ก็จะ ไม้เพาะเมล็ดนะจะเห็นนะว่ามันจะ ตัวมันจะเป็นกลวยอย่างนี้นี่ ถ้าแบบนี้บางคนก็ไม่ต้องตัดรากก็ได้บางคนก็ตัดรากนะครับแล้วแต่ ถ้าตัดรากอึ๊บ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  ก็ให้ได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็วางผึ่งไว้ สำหรับผมเนี่ย วันที่อัดเนี่ยเป็นวันพฤหัสนะครับ อาจจะปลูกอีกทีนึงวันจันทร์วันอังคารก็แล้วแต่ นี่ ครับ เนี่ยครับก็ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้ทั้งหมดกี่ต้น นี่ครับเสร็จแล้ว ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 80 ประมาณ 80 ต้นนะครับนี่ แล้วผมก็จะวางไว้อย่างนี้แหละ ไม่ต้องตากแดดนะครับไม่ต้องทำอะไรสัก 3-4 วันนะครับ ให้แผลที่เราตัดเนี่ยมันแห้งก่อนแล้วค่อยเอาไปปลูกนะครับ โอกาสรอดมันก็จะมากกว่านะ อันนี้คือจากการที่ลองปลูกมานะครับ ประมาณนี้นะแต่ถ้าคนอื่นอาจจะปลูกเลยก็แล้วแต่นะครับ แต่ บ้านผมก็ทำประมาณนี้แหละนะครับ โอเควันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเอานี่ไปวางไว้ให้ดูอีกที80 ต้นโดยประมาณนะครับ โอเคนะครับ นี่คือไม้ของคุณประภัสสรนะครับ80 ต้นนะครับประมาณนี้นี่ เรียบร้อย ตามนี้ครับแล้วเดี๋ยว กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนนะครับ Nutty จะพาไปสวัสดีครับ